เรามาฝึกจิตฝึกใจกันมารวมกันอยู่ในที่นี้ ไม่ใช่มุ่งอย่างอื่น เพราะฉะนั้นให้มีสติ สำรวมใจของตนให้ดิ่งเข้าไปภายใน อย่าให้จิตมันส่งออกไปข้างนอก อยู่ตามธรรมดาแล้วมันไม่ค่อยสำรวมจิตกัน มักจะปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปทั่ว ดังนั้นเราจึงมีข้อวัดปฏิบัติ มีการประชุมกัน อบรม มันก็ใช่อย่างอื่นใดก็เพื่อฝึก ให้รู้จักสำรวมจิตของตัวเอง ให้สงบ จากความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนั่นแหละ ปัญหาของชีวิต มันก็มายุ่งยากกับจิตดวงนี้แหละ ถ้าเมื่อได้เผชิญกับเหตุอะไรต่ออะไรมาแล้วมัน จิตนี่มันวุ่น ความเสียใจก็มีความดีใจก็มี ถึงคราวได้ประสบกับเรื่อง ที่น่ายินดีพอใจมันก็ปลื้มใจ มันรั้งจิตไว้ไม่อยู่จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนนะ ถึงเวลามีเรื่อง ผิดหวังอะไรต่ออะไรกระทบกระทั่งเข้ามาก็เสียใจ คับแค้นใจ ไอ้คนทุกวันนี้มันฆ่าตัวตายได้ง่ายเหลือเกินนะ ก็เพราะเหตุว่ามันไม่มีอุบายฝึกจิตเลย ปล่อยให้จิตตกเป็นทาสแห่งตัณหา บางคนมีเมียหนึ่งแล้วไม่พอใจ ไปติดต่อเอาอีกเมียสองอีกเข้าไป ทีนี้ตนไม่มีปัญญาจะหาเลี้ยงเขา ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข ได้ เมียหลวงก็ ต่อว่าเอาเมียน้อยก็ต่อว่าเอา คับแค้นใจหลายก็ยิงตัวตาย บางรายก็ยิงทั้งเมียทั้งลูกแล้วก็ยิงตัวตาย หมู่นี่ มันล้วนตั้งแต่ไม่มีคุณธรรมอยู่ในใจทั้งนั้นแหละ เมื่อมันไม่มีคุณธรรมอยู่ในใจไม่ได้ฝึกใจสงบ ตั้งมั่นแล้วมันไม่มีปัญญาเลย ไม่มีปัญญาจะหาเงินหาทอง มาเลี้ยงตัวและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นอย่าไป สำคัญในเรื่องอื่นนะว่ายิ่งกว่าจิตใจ จิตดวงนี้สำคัญยิ่ง อันทุกคนต้องฝึกจิตตัวเอง แม้จะไปครองเรือนก็ดี ถ้าไม่ฝึกจิตนี้ให้ตั้งมั่น อยู่ในคุณงามความดีแล้ว มันไม่มีปัญญาอะไรที่จะไปหาเงินหาทองได้ พอได้เงินทองมานิดหน่อยก็แสดงตนเป็นเจ้าชู้มายา แสดงตนเป็นนักสังคม ดื่มเหล้าเมาสุราสนุกสนานกัน พอเงินหมดแล้วก็เอาแล้วเดือดร้อนมานี่ มันเป็นอยู่นั่นน่ะคนที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจ ต้องพิจารณาดูให้มันเห็น ดังนั้นผู้ที่ได้เข้ามาบวชเรียนในพุทธศาสนาแล้ว ต้องให้รู้จัก รักษาจิตตัวเองให้ได้ อย่าให้จิตมันหวั่นไหว ไปตามอารมณ์ต่างๆที่น่ายินดียินร้าย ที่น่าโกรธน่าเกลียดต่างๆหมดนี้ ต้องฝึกหัดมีสติสัมปชัญญะห้ามจิตของตนเรื่อยไป ในขณะที่เป็นนักบวชอยู่ก็ดี อย่าไปปล่อยจิตให้วู่วามไปตาม เรื่องที่มากระทบกระทั่งต่างๆหมดนั้นนะ ถ้าผู้ใดชำนาญฝึกจิตดวงนี้ให้มัน ตั้งมั่นโดยดี ไม่หวั่นไหวไปตามเรื่องชั่วเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรในโลกอันนี้ ผู้นั้นแหละ จะตั้งตัวเป็นฝั่งเป็นฝาได้ ถ้าเป็นผู้ครองเรือนก็ดี เพราะว่ากิเลสอันนั้นล้วนแต่เป็นมารทั้งนั้นเลย เวลาจะทำความดีไป หาเงินหาทองให้ ร่ำให้รวยไป เดี๋ยวมันก็บันดาลให้มีเรื่องชั่วมากระทบกระทั่งเอา มีใครคนใดคนหนึ่งมาขัดขวาง ให้กิจการงานที่ดำเนินไปนั้นก้าวหน้าไปไม่ได้ ตนก็ไม่มีปัญญาจะแก้ไข ก็เลยเอาแต่โมโหโทโสเข้าว่า เลยทะเลาะวิวาทกับคนอื่นเข้าไป ก็ให้เกิด <coughs> ความอาฆาตมาตร้ายต่อกัน ต่อจากนั้นก็นั่งไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขแล้วสะดุ้งอยู่เรื่อย กลัวแต่ศัตรูมันจะมาจองล้างจองผลาญ นี่ความไม่สำรวมจิตไม่ฝึกจิตของตน ให้หนักแน่นปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ต่างๆมันมีแต่ทุกข์แหละให้เข้าใจ บวชอยู่ก็เหมือนกัน ถ้าฝึกใจนี่ให้สงบให้ตั้งมั่นไม่ได้ ก็หาความสงบสุขไม่ได้ อันจะเราจะอยู่ในโลกอันนี้จะไม่ให้มี ใครมาสรรเสริญมานินทาว่าร้าย ต่างๆจึงจะอยู่เป็นสุขสบายได้อย่างนี้ผู้นั้นเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่ เรื่องสรรเสริญเรื่องนินทาเรื่องความเสื่อมลาภ เสื่อมยศความมีลาภมียศ ความมีสุขมีทุกข์หมู่นี้มันเป็น ธรรมประจำโลก มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนพระศาสดาทรงแสดงไว้ ในโลกธรรม8อย่างนั้นนะ ดังนั้นทุกคนต้องเรียนรู้อย่าไป นอนหลับทับสิทธิ์อยู่เฉยๆคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ล้วนแต่เป็นเครื่องชี้หนทางออกจากทุกข์ให้ทั้งนั้นเนี่ย เช่นอย่างโลกธรรม8อย่างนี้ใครเรียนรู้แล้ว มันก็จะรู้ความจริงของชีวิตนี้เลยวันนี้ ชีวิตนี่ เกิดมาในโลกเนี่ย จะไม่ให้คนสรรเสริญและนินทาไม่ได้เลยมันต้องมีไม่มากก็น้อย อย่างนี้ให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเขาสรรเสริญเยินยอมาเราก็ไม่ดีใจไม่ลืมตัว ไม่สำคัญว่าตนดีวิเศษเหมือนอย่างเขาสรรเสริญ ตนจะวิเศษหรือไม่วิเศษมันอยู่ที่ตน ตนเองเป็นผู้รู้เรื่องของตนเอง ดีกว่าผู้อื่นรู้ ถ้าเป็นผู้วิเศษจริง ก็จะไม่หวั่นไหวกับคำสรรเสริญนั่นเลยไม่ยินดียินร้ายอะไรนั่น เพราะคำสรรเสริญมันก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงนั่น แต่ความจริงใจนะมันไม่ขึ้นไม่ลงไม่สูงไม่ต่ำอะไร มันอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเมื่อมีใครนินทามามันก็อยู่แค่นั้นแหละ นินทาว่าไอ้คนนี้ไม่ดีนะอย่างเนี้ย มันก็ไม่ดีตามที่คนเขาว่า ถ้าผู้ใดมีจิตตั้งมั่นลงไปด้วยดีได้แล้ว ควบคุมจิตตัวเองได้แล้ว เขาว่าเราไม่ดีอย่างนี้มันก็ไม่ดีไปตามที่เขาว่า จิตใจ แต่ถ้าผู้ใดไม่ฝึกใจของตนให้ตั้งมั่นต่อ กุศลคุณงามความดีแล้ว แน่นอนนะเขาว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีจริงๆ เพราะคนเราถ้าทิ้งความดีแล้วมันก็ไปทำความชั่ว มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าหากว่า เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีแล้ว มันก็ได้เสวยความสุข อันเกิดจากผลแห่งความดี ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจนั่น มันก็ไม่หมุนไปทางชั่วละคนเรานะ เพราะมันทำความดีแล้วมันมีความสุขนี่ เมื่อมีความสุขแล้วเรื่องอะไรจะหมุนไปทางชั่วล่ะ มันก็ไม่ไปนะ ดังนั้นนะ ทุกคนต้องพิจารณามันเห็น ในระหว่างดีกับชั่ว ให้มันเห็นด้วยปัญญาของตนเองนะ นั่นนะความชั่วนะมันมีพิษร้ายอย่างไร ต่อบุคคลผู้สะสมไว้ในใจความชั่วนะมันมีอยู่เฉพาะใจของคนเท่านั้นนะ มันไม่มีอยู่ภายนอกหรอกความจริงนะ อันมันแสดงมาทางกายทางวาจามันก็ออกมาจากจิตนั้น ถ้ามันไม่มีอยู่ในจิตนั้นแล้วมันก็ไม่มีอยู่ทางกายทางวาจา ไม่ได้แสดงออกเลย มัน อย่างว่าดีชั่วมันออกมาจากจิตนั้น อย่าไปเข้าใจมันมาจากภายนอก อันเหตุภายนอกนั่นนะ เมื่อเรารู้เท่าเราไม่ยึดไม่ถือแล้วมันก็ไม่มีพิษมีสงอะไร มันก็ดับไปเองมันดีก็ดีชั่วก็ดี มันสำคัญอยู่ที่จิตนี่สิไปเที่ยวยึดถือ นั่นแหละ ถ้าเขาสรรเสริญมาก็ดีอกดีใจปลื้มใจ ถ้าเผื่อว่าเขานินทามาก็เสียใจแล้วมันนี่ คับแค้นใจแล้ว ไม่ต้องการให้ใครนินทาว่าร้ายอะไรเลย บุคคลผู้ถูกโลกธรรมเหล่านี้ครอบงำย่ำยีแล้ว หาความสุขสบายใจไม่ได้เลย ให้สังเกตดูตัวเองนะทุกคนนะ ถ้าใครรู้ตัวเองว่า จิตของตนตั้งมั่นอยู่ได้ดีใครสรรเสริญนินทามามันก็ไม่ หวั่นไหวไม่เสียใจไม่โกรธไม่เกลียดอะไร มันรู้เท่าทันได้ มันอดกลั้นทนทานต่อคำด่าว่าเสียดสีต่างๆได้อย่างนี้นะ ผู้นั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขสบายดีก็รู้ตัวเอง รู้ตัวเองว่าตนสบายเพราะไม่หวั่นไหวต่อสรรเสริญนินทาต่อสุขต่อทุกข์ ต่อความมีลาภเสื่อมลาภความมียศเสื่อมยศ อะไรหมดนี้นะ มันจะเจริญด้วยยศด้วยลาภก็ไม่ดีใจไม่เพลิดเพลิน ไม่อวดดีอวดดีกับใคร นะ วางตนเสมอเสมอไป นั่นนะ ถ้าเวลามันเสื่อมลาภเสื่อมยศลงไป ก็ไม่เสียใจเศร้าโศก เพราะพิจารณาเห็นตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วว่า โลกธรรม8อย่างนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแปรปรวนดับไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น เมื่อเรามาเรียนรู้มาเพ่งพิจารณาดูความจริง ของโลกธรรมเหล่านี้แล้วจิตใจก็เป็นกลางอยู่ปะนี้นั่นนะ ทำใจเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่ง เวลาถูกโลกธรรมมันนั้นกระทบกระทั่งมามันก็ไม่หวั่นไหวแล้วบัดนี้ มันรู้นี่ ถ้าหวั่นไหวไปแล้วมันเป็นทุกข์ มันเป็นงั้น มันเป็นทุกข์นอกจากเป็นทุกข์แล้ว มันต้องให้ก่อกรรมก่อเวรต่อ กันและกัน สืบต่อไป ก็มันพิจารณาเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไปตาม จิตใจก็ตั้งเป็นกลางอยู่ได้ จะได้ยินเสียงด่าเสียงทอเสียง นินทาว่าร้ายอะไรต่ออะไรมาก็ตาม ก็ไม่ตื่นเต้นไม่หวั่นไหว ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆการภาวนาต้อง พิจารณาลงไปให้มันถึงปรมัตถธรรม ถ้าไม่ถึงปรมัตถธรรมแล้ว มันก็ไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อมันยึดถือไว้ก็ไม่ยอมให้ใครมาด่าว่าติเตียนแม้แต่น้อยเดียว นั่นแหละลักษณะ ของจิตใจที่มันยึดมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนนะ อันนั้นแหละเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลย ถ้าผู้ใดภาวนาปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลงได้ ไม่ถือว่าเป็นของของตนแล้วก็ มันก็มีเครื่องวัดอย่างว่านั่นเนี่ย เมื่อใครสรรเสริญนินทามามันก็ไม่หวั่นไหว นี่ มันก็พิจารณาเห็นว่าเรื่องคำสรรเสริญนินทาล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่มีแก่นสารอะไรเลย เมื่อจิตเราไม่ยึดถือไม่หวั่นไหวไปแล้วมันก็ดับไป ไม่ใช่มันตั้งอยู่ได้ของมันนี้มันตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะมันเป็นแต่เพียงอารมณ์ หรือเป็นแต่เพียงเสียง ที่เปล่งออกมาเท่านั้นเอง ถ้าหยุดเปล่งออกมาแล้วมันก็ดับไปเสียงต่างๆหมดนั่นนะ เสียงดีเสียงชั่วอะไรก็ตามเนี่ย พูดออกมาแล้วก็ดับไปพูดออกมาแล้วก็หายไป อยู่อย่างนี้นะเมื่อพี่นาเห็นอย่างนี้นะจะหวั่นไหวทำไมวะเนี่ยนั่นเนี่ย ผู้หวั่นไหวแสดงว่าไม่เคยได้พิจารณา หลักความจริงเหล่านี้ ธรรมดาความสรรเสริญนินทาในโลกอันนี้นะ มันเป็นไปตามอำนาจของกิเลส ของบุคคล เมื่อเขาไม่ชอบคนนี้แหละอย่างนี้ ถึงแม้คนนั้นจะทำดีอยู่ก็ช่างนะ เขาเห็นความบกพร่องของคนนั้นน้อยหนึ่งมันก็นินทาเอา ว่าร้ายเอา อย่างนี้แหละ ไอ้ความไม่พอใจซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็หาเรื่อง ใส่กัน เรื่องไม่ควรที่จะปักปั๊มกันให้เสียหาย อะไรมากมายมันก็ปลักปั๊มเข้าไป ความไม่ชอบกันเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ไอ้ผู้ที่ถูกต่อว่านินทา จิตใจก็อยู่ในระดับเดียวกันกับผู้ ติฉินนินทาตนอย่างนี้ เมื่อจิตมันอยู่ในระดับเดียวกันแล้วมันก็ทะเลาะวิวาทกันแหละ นั่น ไม่มีใครยอมให้อภัยแก่ใครเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คนเราเนี่ยนะ อย่างว่ามัน ภาวนาไม่อย่างถึงปรมัตถธรรม มันจึงตกค้างอยู่ในตัวตนเราเขาเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลย บางคนก็จะว่าอ้าวเราเป็นคฤหัสถ์นี่ อยู่ในชุมนุมชนหมู่มากนะ ได้ยินแต่เสียงสรรเสริญนินทาอยู่อย่างนั้นนะ แล้วใครไปอดได้ จริงอยู่ร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่เที่ยง แต่ถ้าว่าจิตใจนั่นสิมันหวั่นไหวอ่ะ มันจะทำยังไงได้ ก็จริงอยู่ ถ้าหากว่าจิตใจไม่หัดปรงหัดวางขันธ์ห้านี้ลงไปแล้ว มันก็หวั่นไหวกับเรื่องสรรเสริญนินทาแน่นอนเลยทีเดียว มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ อันผู้ไม่หวั่นไหวต่อทุก คำสรรเสริญนินทาเป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะ ก็เพราะได้ภาวนาอย่างลงถึงปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมคือธรรมอันยิ่ง ธรรมอันยิ่งก็หมายความว่า รู้ยิ่งเห็นจริงในนามในรูปอันนี้ตามเป็นจริง แล้วปล่อยวาง ไว้ตามสภาพจิตใจก็เฉย ไม่ยินดียินร้ายกับขันธ์ห้านี้ จึงเรียกว่าภาวนาอย่างลงสู่ปรมัตถธรรม ถ้าปรมัตถธรรมปรากฏแจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอเสมออย่างนี้นะ เรื่องอะไรเราจะไปหวั่นไหวกับคำสรรเสริญนินทา ความเสื่อมลาภเสื่อมยศความสุขความทุกข์ อะไรต่างๆหมดนี้นะ ก็มันก็ไม่หวั่นไหวแล้วมันรู้อย่างว่านี้นะ เพราะว่า ลาภยศเป็นต้นอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ มันก็อิงอาศัยรูป นามอันนี้ เกิดขึ้น ถ้าไม่มีรูปไม่มีนามอันนี้ ลาภยศสรรเสริญนินทา ความทุกข์ความสุขอะไรก็ไม่มีเลย เราพิจารณาให้มันเห็นนะ มันไม่มีจริงๆนะ มันจะมีที่ไหน ลองไม่มีจิตมาอาศัยขันธ์ห้านี่อยู่ลองดูสิ มันจะมีอะไรขึ้นมาในโลกอันนี้ มันจะมีใครสร้างตึกสร้างลามสร้างบ้านช่อง ถนนหนทางอะไร ผิดเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆมา เต็มร้านเต็มโรงอยู่นั่นนะ นั่นเรามาพิจารณาดูให้ จริงๆลงไปแล้วมัน อาศัยจิตดวงนี้นะมาอาศัยในขันธ์ห้านี่ ฝึกจิตดวงนี้เข้าไปมัน ก็เกิดปัญญาขึ้น มันจึงสามารถ ทำโลกสันนิบาตอันนี้ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ อันนั้นเป็นธรรมโลกีนะ เป็นปัญญาในโลกี ปัญญาในโลกีนี่มันก็ทำความเจริญให้แก่โลกสงสารอันนี้ อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละ แต่ก่อนมาไม่เป็นอย่างนี้บ้านเมือง ต่อมานี่มันก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะ ก็แสดงว่า คนเรานั่นนะ เมื่อศึกษาเราเรียนเข้าไป มันก็เกิดปัญญาเลยนั่นเอง เกิดปัญญาช่างคิดช่างนึก สอดส่องหา หนทางแห่งความเจริญ มองเห็นได้เลย มันเป็นงั้น แต่คนส่วนมากเอาไปใช้แต่ ในวัตถุ ไปแสวงหาแต่วัตถุเข้าของเงินทอง อันปัญญานี้นะ ไม่แสวงหาศีลธรรมบุญกุศล นั่นท่านเรียกว่าปัญญาโลกี ปัญญาในทางธรรมบ่นี่ ปัญญาในทางธรรมนี่ต้องเกิดจากสมาธิจิต ทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้แน่วแน่ เมื่อจิตตั้งมั่นด้วยดี แล้วออกจากสมาธิมาก็ มีสติสัมปชัญญะประคองจิตของตน ให้เป็นปกติเสมอไป อย่าให้มันหลงยินดียินร้ายกับอะไรต่ออะไร เมื่อทำได้อย่างนี้ ปัญญามันก็เกิดขึ้นแล้วแบบนี้นะนั่น ปัญญามันเกิดขึ้น ก่อนอื่นมันก็มองเห็นขันธ์ห้าว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตานี่แหละ เมื่อมันเห็นขันธ์ห้านี่ตามเป็นจริงแล้ว มองนอกจากขันธ์ห้านี้ออกไป มันก็เห็นเป็นสภาพอันเดียวกันเลย ไม่แตกต่างกัน นั่นเนี่ย จริงเลยทีเดียวไม่แตกต่างกัน พูดถึงความจริงนะไม่แตกต่างกัน แต่ถ้าว่าโดยสมมุติบัญญัติแล้วมีแตกต่างกัน มีสีเขียวสีขาวสีดำสีแดง มีสูงมีต่ำ มีสวยงามมีขี้ร้าย มีของมีค่ามีของไม่มีค่า อะไรหมดนี้นะ มันมีสมมุติของโลกนะ นั่นแหละมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่า ความดีเหล่านั้นน่ะ มันดีไม่ยั่งยืน อย่างตึกรามอย่างนี้ แต่คนโบราณเพิ่งก็สร้างกันมาไม่ใช่ย่อยอ่ะ ไม่ทันถึงชั่วอายุคนน่ะบ้านเรือนน่ะสำรุดทรุดโทรมไปแล้ว บางทีก็ได้ชั่วคนหนึ่ง ก็พอสร้างขึ้นใหม่แล้ว มันก็อยู่อย่างนี้แหละไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนเลย แต่ตัณหานะบุคคลผู้ใดสะสมตัณหา ให้มากขึ้นในใจ มันจะเป็นเหตุให้ เกิดความอยากได้ของไม่เที่ยงนั่นแหละ เห็นของไม่เที่ยงนั่นแหละว่าสวยว่างามว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสุขให้ เขา ประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง สร้างขึ้นมา อย่างสวยหรูสวยหราอะไร อย่างวิจิตรพิสดาร ก็ไปหลงเห่อตาม โลกเขา ดิ้นหาเงินหาทองไปซื้อกัน เช่นรถลาหมู่นี้นะ บ้านเรือนหลังหนึ่งในเมืองในนาเนี่ยมีคนละ2 คัน3 คัน ตอนนั้นไปเห็นเขาสร้างขึ้นมาแบบใหม่ๆเกิดอยากได้ขึ้นมา เอาของเก่าไป ขายทอดตลาดลงไว้ ถ้าหาร้านขายเขาให้เขาตีราคาลง แล้วเอาคันใหม่เพิ่มเงินให้เขาอีก เอาเข้าใหม่มาใช้ อยู่อย่างนั้นแหละ คนเนี่ยตกเป็นทาสของตัณหาไม่มีสิ้นสุดเลย แล้วตายแล้วไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว ทิ้งไว้ในโลกนี้ ควรพิจารณาปลงสังเวชลงไป อย่างนี้แล้วเราก็จะได้ มีปัญญา สอนใจให้ปลงให้วางขันธ์ห้าอันนี้และ นอกขันธ์ห้าอันนี้ออกไป ก็ขอแต่อาศัยมันอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อขันธ์ห้านี้แตกดับไปก็แล้วเรื่องไป ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้